อ้าว ให้อาหารปลาเหรอลูก อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ FC หน่อย ปลา โอ้ ปลาใหญ่มากครับ เห็นไหม อันนี้เราซื้อมาจากที่คาเฟ่เมซอนสาขาอ่างศิลานะครับ ถุงละ30 บาท ใครว่างก็มาให้ได้นะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลย ไปไหนคะลูก โอ้โห ให้เขาว่ายไปไกลๆหน่อยลูก ปลาไปตรงกลางสระหน่อย เอาเลย อื้อหือ ปลาไปตรงกลางสระเลยลูก โอ้โห กินอย่างดัง หมดยัง พอเราให้อาหารปลาเสร็จเราต้องล้างมือนะคะ เพราะว่าอาหารเป็นปลาสด นะตัวเบ้อเริ่มเลย นะครับ โอเคไหมคะ ชอบไหม วันหลังมาให้อีกนะ ยิ้มหวานหน่อย